นี่เนาะมีเส้าสองสี่หกเสิบสิองอะอันนี้เป็นวัดหรือว่าเป็นข้องกษัตริย์อยู่สมไม่ก่น,น้อนตน่ะมองนตแ้นอกไหมจะลมแล้วแต่ไปอิงกับตนน้นตัวกันเลย

ห้องอำเภอเสียงแสนสมัยก่อนอันนี้เป็นต้นผูนาะไงขนาดเลยทุกคนต้นผูใหญ่อันนี้เป็นด้านล่างเนาะอันนั้นเป็นบนฉีน้องน้ง,นงฝนยางมาทางหน้า เด็ดทมงน้นองรถมาดอนซาเด็ดอกอกซาขนาดหูกลางเนาะเป็นวัดสมัยสมัยก่อนนี่คือจะเป็นวัดแบบใหญ่อลังการวัดป่าสาทอำเภอศรีเซ็อยู่ทางนี้เป็นทาสเป็นบนเนาะน้องประกบดูเนาะมีตายเนะย้ทุกคนกะ อาไปแคปเจอร์แล้ว <nt> ก็อ่านเอาคนเดียวเด้อน้องนกเป็นคนละอ่านในซื่ภาษาให้ตัค่อยคองมาได้เพราะว่าบ่ได้เฮียเนาะอันนี้เป็นบล่อยู่บ่สก่อเศร้าอีเนาะเ้าก็สมัยก่อนสิหัคนเนาะวิหารวัดปาัก ด้านตะว,วันตกโอเป็นวิหารเนาะเราไปอ่านเด้อทุกคนอันนี้เป็นวิหารเนาะวิหารของสมัย มีเห็ดอกบกเห็ดหามีโบกตัวนี้เห็ดน้ำผึ้งอยู่แล้วค่ของเห็ดน,น้ำผึ้ง าฟ่ได้อย่างโอมทางด้านนี้นะดิบอกคือคือทางหน้าเลยเป็นกันตอนนี้ยังได้แตกแตกตาใหม่ๆมาเบิ่งวัดเก่าเก๋สมัยตกอีลายร้อย เป็นหลานเป็นดาะพุ่ากันเนรฟาออกดเดียวด้นี่โอ้ยมาไกลทานคนยอนอยากให้คนเห็นนํากันพะเนาะว่ามันเป็นแนวไดแนวดนะเป็น้องสเน้า ข้ามฟักไปทำเพืนกะเบ็นบนน้องเนมาให้ทุกคนเบ่งเนาบนน้องเฟ้นยามมาบ็นบนในน้อยยืเนี่ยน้องเฟกระปุกนึ่งว้าวแมนยังน้องเงินเฟ้อนาตวัตุปีบัตน้องเฟอเเลยพาคนมาเบ่งเอามาสุ่มเอาละน้องจะ่ายให้ทุกคนเบ่งคนก็ไปแคปเจอร์แก็อ่านคนเดียว

ดีแลานอะไรก็ไม่รู้มีหลายมีหลายอย่าง Ok, cặp hàng được Nè, subscribe cho kênh cho Mì ก็กจะหัดถุกทังเสือก็มาเป็นต้นไม้ที่ไล่เสือแล้ว ทางโอ๊คของเนาะโอเคเนาะน้องน้ำฝนกสิพาทุกคนมาฮับซูมมาเบิรงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำฝนอยู่นี่ได้เด้อจริงๆเพื่อบูพัดคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนที่คลิปใหม่ๆเนาะบ๊ายบๆเมื่อนานน้องน้ำฝนสิพาไปเบิรงไปเบิรงอีกเนาะบนใหม่มีล่ายอยู่แต่เมื่อนี้น้องน้ำฝนสิพาทุกคนมาเบิรงงท่อนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อผู้ัดคิดต่อไปเนาะถ้าอยากเห็นวัดบูหานรรเกา่าๆของอำเภอเสียงแสนแบบนี้อีกอย่าลืมทางข้างนี้เด้อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆตลอดเนาะบ๊ายบาย